สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้เมย์พาเพื่อนๆนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ชม รอพระอาทิตย์ตกดินนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ บรรยากาศ แสงเงินแสงทอง เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศรอบๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เราก็ตั้งแคมป์ทานอาหารกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็เราตั้งแคมป์ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีคนมารอถ่ายภาพบรรยากาศชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ ก็หลาย หลายหลายเต็นท์แล้วนะคะ มากางเต็นท์บ้างบางคนเขาก็มาค้างคืนกันนะคะนี่นะคะ มีกองไฟ ลอยจุดไว้นะคะ แต่วันนี้เมย์ไม่ได้ค้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กลับบ้านประมาณค่ำๆนะ ค่ำๆนะคะเพื่อนๆค่ะ
ฮะ
เพราะว่ากลับเร็วรถมันติดนะคะเพื่อนๆค่ะ
อะไรนะ ที่รักตอบว่าอะไรนะอะไรได้เคยขับ
ก็เดี๋ยวรอชมพระอาทิตย์ตกดินสวยๆงามๆกันนะคะ ก็เราทานข้าวทานอาหารปิ้งย่างกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ทานกันไปเรื่อยๆนะคะ พักผ่อน ทานไปพักผ่อนไปนะคะเพื่อนๆค่ะ
ไงเดี๋ยว
ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ
โล
ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ
เขาถามว่าอะไรที่รักตอบเขาไปว่ายังไงราคาเท่าไหร่แล้วที่รักบอกว่าราคาทักแชทได้เลย
นี่นะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะพระอาทิตย์ใกล้แล้วใกล้จะตกดินแล้วนะคะ
ตอบตอนว่าราคาเท่าไหร่
แล้วก็ นี่อาจจะตั้งกล้องไว้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ
ราคาราคา
ก็รอชมนะคะ รอชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ
มันเล่นนะที่รัก
อืม ไอไอตัวนั้นมันแกล้งตาย
ตั้งไว้
จริง
ตั้งไว้
แม่ดูหมาแกล้งตาย
อ๋อ
อันนั้นมันโกลเด้นปะ โกลเด้นโกลเด้นมันจะน่ารัก
แม่หนูก็ตั้งไว้นะพระอาทิตย์ตกแม่ไม่ต้องตั้งเดี๋ยวหนูให้เดี๋ยวหนูส่งให้
แม่อยากตั้งก็ได้แล้ว
เออแต่แต่ว่า แต่ว่าเครื่องแม่เต็มเปล่าไง
อ๋อเหรอ
ก็พระอาทิตย์ตกอีกชั่วโมงกว่า
แม่จะเอาไปต่อที่แม่พูดใช่ไหม
อ๋ออันนี้ก็คือแม่ถ่ายเสร็จแล้วแม่ก็ตั้งเลยไม่ไม่ไม่ได้จะไปต่อยังไงไม่รู้เหมือนกันแม่ลองแล้วกันแล้วแต่ ผมว่างง
ต้องถ่ายแค่นั้นแหละ แม่ถ่ายไม่นานหรอกเดี๋ยวแม่ก็ ที่รักเดี๋ยวไปสะดุดตกไปไปแล้ว
อ่า ไม่เป็นไรมันมีอยู่ข้างล่าง
หมาที่เราก็ไม่แกล้งตาย
นี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้มาแล้วไซบีเรียนไซบีเรียน
ไซบีเรียน
ก็พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมื่อกี้ <laughs> ให้ชมบรรยากาศตอนใกล้นะคะ ตอนนี้ก็ตกดินแล้วนะคะ นี่นะคะ ใกล้แล้วนะคะ ปริมนะคะ ปริมริมเขื่อนแล้วนะคะ <laughs> บรรยากาศ ก็คนก็ มารอชมบรรยากาศกันนะคะ ดูตรงนู้นก็จะมี เป็นตั้งแคมป์นะคะ มีน้องแกะอยู่นะคะ ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เมย์แบบชอบเงียบๆนะคะ เรามาตั้งเต็นท์กันเงียบๆนะคะ ชมพระอาทิตย์ตกดินกันก็ด้านคนละฝั่งกันนะคะ คนละฝั่งกันนะคะ ก็จะมีคนแบบมารอชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะนี่นะคะ ก็เลาะริมเขื่อนกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เป็นเต็นท์ของเมย์กับลูกนะคะ สามคนนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็อยู่ติดริมฝั่ง เขื่อนเลยนะคะ อยู่ริมเขื่อนเลยนะคะนี่นะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ ริมเขื่อนนะคะ ยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ก็เป็นคลิปของวันแรกนะคะ ของการ <laughs> ออกจากโรงพยาบาลนะคะ ก็ลูกก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ นั่งเล่นทานอะไรกันที่ริมเขื่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เป็นการฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูร่างกายนะคะ ฟื้นฟูจิตใจหลังออกจากโรงพยาบาล ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ